กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ทรงมีกระแสพระราชดำริเกี่ยวกับ ความคิดเรื่องชายเป็นใหญ่นี้ว่าเป็นธรรมเนียมที่ไม่ทันสมัย ดังจะเห็นได้ว่าในสมัยของพระองค์นอกจากจะมีการส่งเสริมสถานะของสตรีในด้านต่างๆ เช่นการให้ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงในราชสำนักได้ออกงานสมาคม นอกจากนี้ยังมีการแบ่งแยกความแตกต่างระหว่างผู้ชายและผู้หญิงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในสังคมไทย สังคมไทยเริ่ม แต่เดิมเนี่ยนะครับแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะกำหนดรูปลักษณ์ของผู้หญิงให้มีลักษณะคล้ายกันกับผู้ชาย ส่วนหนึ่งเพราะความคิดที่มาจากการประกอบ สร้างของสังคมที่ว่าเมื่อเกิดสงครามผู้หญิงจะต้องอำพรางกายให้เหมือนผู้ชาย เพื่อป้องกันการถูกข่มเหงรังแกจากข้าศึกศัตรู และเพื่อสะดวกต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายผู้หญิงในยามศึกสงคราม จึงจะไม่สามารถจำแนกรูปลักษณ์ภายนอกได้ว่าใครคือหญิงใครคือชาย ในความเป็นจริงแล้วความคิดดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในมายาคติที่เข้ามาสร้างความชอบธรรมให้กับความคิด กระแสหลักของสังคมไทยในขณะนั้น นั่นก็คือความคิดแบบปิตาธิปไตยก็เป็นได้นะ ก็คือกล่าวก็คือนะครับผู้หญิงต้องมีรูปลักษณ์ดังกล่าว เพื่อป้องกันไม่ให้ ผู้หญิงประพฤติตนไม่ดีนะจึงต้องมีการบังคับให้ผู้หญิงเนี่ยตัดผมสั้น และมีฟันที่ดำ ทางนี้ผู้ชายไทยเชื่อว่ารูปลักษณ์ดังกล่าวเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ผู้หญิงประพฤติตนในทางที่ไม่สมควรแล้วก็ยังเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความสุภาพแห่งหญิงอีกด้วย การไว้ผมยาวของผู้หญิงไทยจึงเพิ่งจะมาเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่5นะแต่ก็มาปรากฏชัดเจนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 เนื่องจากเวลานั้นกระแสความคิดเกี่ยวกับการควบคุมร่างกายของผู้หญิงเนี่ยเริ่มปรากฏอย่างเด่นชัดมากขึ้นนับตั้งแต่พฤติกรรมทรงผม จนมาถึงเครื่องแต่งกายของผู้หญิง นะครับอีกทั้งก็ยังเป็นพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยที่โปรดให้ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงในราชสำนักไว้ผมยาว เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องหมายแห่งความรุ่งเรืองของบ้านเมืองผ่านสภาพของผู้หญิงที่พ้นจากการกดขี่ ไม่ให้เปิดเผยความงามตามธรรมชาติโดยผู้ชายแล้วเนี่ยนะก็ยังเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างชาติด้วยการชักจูงใจให้เห็นว่าชาติที่มีความเจริญแล้วย่อมส่งเสริมการแสดงออกทั้งการแต่งกายการสมาคมของสตรีเป็นต้น จากหลักฐานข้างต้นเนี่ยแม้เป็นเพียงข้อมูลสังเขปเกี่ยวกับการให้ภาพของความเป็นชายก่อนที่ความเป็นชายแบบสุภาพบุรุษจะเข้ามาแต่ก็ทำให้ พอมองเห็นว่าความคิดในกระแสหลักเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ชายในสังคมไทยก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ก็คือการที่ผู้ชายมักแสดงความเป็นชายผ่านอำนาจการควบคุมครัวเรือนรวมทั้งควบคุมผู้หญิงผ่านพฤติกรรมจิตใจและก็เรือนร่างเพื่อแสดงถึงความเป็นใหญ่ของผู้ชายในสังคมนับว่าเป็นความคิดและก็การปฏิบัติทางสังคมมาโดยตลอดจนมาถึงในช่วงที่ความเป็นชายแบบสุภาพบุรุษเข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทย
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ